อาจิจะพาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะไปสรุปทางด้านหน้าตัวรถด้วย
โทรศัพท์มือถืออยู่ในรถยนต์
เมื่อกี้ถ้าเราลืมอะไรไว้ เขาจะแจ้งเตือนนะ เมื่อกี้เราลืมโทรศัพท์สมาร์ทโฟนเขาก็จะแจ้งเตือนให้เรานั่นเองค่ะไปเดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันดีกว่า ปึ๊บ นี่
โทรศัพท์มือถืออยู่ในรถยนต์
<laughs> เตือนรอบที่สองโทรศัพท์มือถืออยู่ในรถยนต์นะคะ นี่เราจะมาดูด้านนี้กัน ความจุแบตเตอรี่เขาให้มาเยอะด้วยนะ อยู่ที่ แปดสิบสามอ่า แปดสิบสาม กิโลวัตต์อาวทุกคนก็เปิดขึ้นมา เราก็จะเจออะไรบ้างไม่ว่าจะเป็นแผ่นซับเสียงด้านบน แล้วก็หน้าตากับสัญลักษณ์ของ XPeng นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราก็จะให้ดูบริเวณนี้ เวลาเราจะเติมน้ำยาเติมอะไรเนี่ยเขาก็จะมีสัญลักษณ์บอกทั้งหมดเลยมามาดูทางฝั่งของการใช้งานของตัวรถกับการต้องเข้าสถานีชาร์จกันบ้างดีกว่าค่ะ นี่ในในตัว XPeng จี หก ค่ะ ตัวนี้จะเป็นในตัวรุ่น Long Range นะนี่ก็ให้ระยะทางต่อการวิ่งมาให้เราได้ถือว่าโอเคเลยนี่ตัวนี้ Long Range อาร์ ดับเบิลยู ดี ค่ะขับเคลื่อนล้อหลัง ด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor ค่ะกำลังสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบห้า แรงม้า แรงบิดสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร พ่วงด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนค่ะ เอ็น เอ็ม ซี ฮะแรงดัน แปดร้อย โวลต์ ความจุ แปดสิบเจ็ดจุดห้า กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ เอ ซี สูงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ และรองรับการชาร์จไฟด้วยไฟฟ้ากระแสตรง ดี ซี สูงสุด สองร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ค่ะ สมรรถนะต่อการเคลมจากโรงงานเลยนะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ค่ะ ภายใน หกจุดสอง วินาที ความเร็วสูงสุด top speed ได้ถึง สองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้งอยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี นะ นี่อาจิว่าโอเคนะ โอเคในที่นี้คือยังไง โอเคในที่นี้ก็คือเอ่อตอนนี้มันเหมือนกับว่าเราอยากได้ตัวรถที่มีระยะทางเยอะๆใช่ไหมนี่ก็คันนี้เลยกำลังอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรก็จะมีตัวรถที่อาจิเห็นบนท้องถนนมาบ้างแล้วนะสำหรับ XPeng จี หก ค่ะ คันนี้ราคาค่ะอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครที่อยากจะเข้ามาดูตัวรถหรือว่าอยากจะเข้ามาทดลองขับ ก็ไปได้ที่สาขาราชพฤกษ์ได้เลยค่ะ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทาง XPeng สาขาราชพฤกษ์ด้วยนะคะ ที่ให้โอกาสแล้วก็ให้อาจิได้พาท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มารับชมกับตัว XPeng จี หก คันนี้ค่ะ ที่บูธจัดที่เซ็นทรัลปิ่นเกล้านั่นเองค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านค่ะ ที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องอาจิ New Car Family กันด้วยค่ะ วันนี้อาจิขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ